จะเบลอนั้น เต็มเต็มเลย เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับนี่ก็เปิดกันในรถเสียงดังนิดนึง ก็คือน้องฟ้าลั่น AE 92นั่นเอง นี่มา test drive เพิ่งเสร็จเลย จะอู่พี่ทอนตอนนี้คือขับรถหาปั๊มน้ำมันอยู่ ไม่รู้ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหน นี่ไงมีเอสโซ่นี่จะได้เดี๋ยวเติมน้ำมันเอสโซ่ก่อนนะครับผม ดีครับรถก็มาไล่ที่พี่ทอนก็มาไล่แท่นเครื่องเพลา แล้วก็
เฮด
header สิ่งแรกที่สัมผัสเลยจาก header ของเครื่องตัวนี้นะรหัส 2ZZ เขาอันนี้เป็น 421 คือมันจะมีความแบบ torque มันจะมาตลอดทุกเกียร์ มันแบบว่ามันเจอเลยอ่ะเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ เราใช้ 41 แล้ว 41 เนี่ยกว่าจะมาอยู่รอบลึกอ่ะมาที 5,000 เงี้ย คือโอเคถ้ามันเป็น full race อ่ะมันก็โอเคไง แต่พอมันเป็นใช้งานอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าแบบนี้มันก็ดีกว่านะเพราะว่าแบบ ถ้านิยามตัวเราจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เอาไปลงสนามขนาดนั้นอ่ะหรือว่าถ้าสมมติรถคันนี้จะลงสนามก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ 2ZZ อ่ะมันเป็นเครื่องรอบนะพอเป็นเครื่องรอบอ่ะมันก็ต้องเลี้ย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 งหน่อย โอ้ยผลไหมเนี่ย
ผล
ผลโอเค ไปเติมมัน ก็ประมาณนี้นะฮะแต่วันนี้ฝนตกก็น่าจะยังไม่เอากลับบ้านนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะลั่นตกอีกหรือเปล่า นะเราไม่มีปัดหน้า ปัดน้ำฝนด้วยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหนวะ
ซ้าย
ซ้ายซ้ายฝั่งนี้ซ้าย โอเคเดี๋ยวเติมมันก่อนค่อยว่ากัน ซ่า ยังไม่ชินยังไม่ชิน เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเหรอคุณไม่ใกล้เข็มขัดแล้วตอนนี้
เริ่มแล้ว
ทำตามกฎจราจรนิดนึงนะฮะตอนนี้ฝนตกครับผม ก็มาลองรถกันครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ทำที่อู่พี่ทรนะครับ หรือว่าสุนทรคอนโตะนั่นเอง สายโตโยต้าเนี่ยเขาก็จะ รู้จักพี่ทรอยู่แล้วแหละ ที่เรามาแก้คือเรามาแก้แท่นเครื่อง แล้วก็มาแก้ header แล้วก็เพลาขับ
เกียร์
เกียร์นี่คือแค่ด้ามเกียร์ เราเปลี่ยนด้ามเกียร์ตรงนี้ใหม่
เออ
คือด้ามเกียร์แรกอะเวลาคว้าไปอะแม่งคว้าแบบอย่างเงี้ย แม่งเหมือน อุ้ยมีนิดนึง เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนรถเมล์เหมือนรถเมล์ตอนนี้แล้วก็ จริงๆอ่ะเรามาแก้อันแรกคือเรามาแก้แท่นเครื่อง เพราะว่า เราวางเครื่องมาแล้วเครื่องมันเบี้ยว แล้วก็เพลายัน ขับไปนานๆโอกาสขาดมีเยอะ แล้วก็พอแก้แท่นเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เลยบอกให้พี่ทอนอ่ะลองเช็คเพลาขับด้วย ซึ่ง เพลาขับคันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่า ตอนใช้เพลาขับเดิมที่ช่างคนก่อนเขาทำมาถ้าไม่ใช่อุดมวันนะ เพราะอุดมวันไม่ได้ทำเรื่อง
อุดมวันไม่เกี่ยวกับเครื่องเลย
ไม่เกี่ยวกับเครื่องเลย เพราะว่าอุดมวันไล่แบบว่าข้างๆอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่า นั่นแหละเป็นช่างคนก่อนที่ทำมา
ต้องบอกว่าพี่ต้นไม่ได้ยุ่งกับเครื่องเราเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
นะ ใช่ ก็แค่มีแบบทำระบบน้ำมัน
เออ
regulate นู่นนี่นั่นให้หน่อยอะไรอย่างนี้
เออแค่นั้นคือพี่ต้นน่ะแค่ด้านนั้นเลยไม่เกี่ยว
ใช่เราไปทางไหนเนี่ย
ฉันเชื่อในสัญชาตญาณ
อ่ะเดา
อ่ะเรานอกเรื่องเกินไปแล้วกลับ
กลับ นี่ผมว่าผมไปถูกใช่ไหมเนี่ย นี่กำลังกลับอู่ ที่ทอนนะครับ ก็เอารถมารอแล้วก็เติมน้ำมันด้วย อ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อไปไกล ก็คือพอเราเปลี่ยนเพลาเป็นเพลาขับที่เป็น 2ZZ อ่ะ คือระยะเพลามันพอดี แล้วก็ทำจุดยึดไอตัวจุดยึดเขาเรียกอะไรวะจุดยึดใหม่ เพราะว่าเพลาเดิมมันน่าจะเป็นเพลา ตัว AE 100ซึ่งเพลา AE 100เนี่ยลูกปืนข้างในเพลาอ่ะมันจะเป็นลูกปืนที่ไม่ได้แข็งแรงเท่ากับตัวลูกปืน 2Z มันก็เลยจะทำให้เวลาออกตัวหรืออะไรไปใช้นานๆมีโอกาสที่มันจะขาดได้นะครับ แล้วทีเนี้ยก็เลยทำ head ใหม่ไปด้วยเลยละกันมาพี่ออนบอกว่าถอด head มาแล้วแบบ head มันเป็นไรอ่ะ แต่จริงๆที่ทำ head ใหม่เพราะว่าพอเครื่องนึกเพื่อนๆนึกภาพเครื่องออกอะเครื่องมันอยู่ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอมันต่ำลงมาเนี่ยหรือมันสูงขึ้นไปหรือมันมีการปรับระยะเครื่องเนี่ยนั่นหมายความว่า header ที่เราตีมาเครื่องคันนี้ 2ZZ อะ header มันอยู่ข้างหลังไง header มันจะติด พอ header มันติดมันก็ต้องทำใหม่ มันไม่เหมือนเครื่องพวกแบบ B16 B20 ที่ header มันอยู่ข้างหน้า พอ header มันอยู่ข้างหน้ามันก็จะโล่งกว่าแต่ว่า มันสามารถตัดตรงแบบท่อนสองได้แต่ว่าตัวเนี้ย header มันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคันนี้เป็นข้างหลัง มันก็เลยติดตรงนี้เพราะว่าเรามีการขยับเครื่องขึ้นมานั่นเอง ก็เลยทำให้เราต้องตีใหม่ พอตีใหม่ปุ๊บก็เปลี่ยนสูตรจาก 4 1 กลายเป็น 4 2 1 เพราะเรารู้สึกว่า 421 เป็นรถที่เป็นรถใช้งานเนาะถ้าเป็น 41 ก็คือโอเค flow ช่วงปลายๆมันจะดี แต่ว่ามันก็จะต้องแลกมากับช่วงต้นที่มันหายไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็น 41เนี่ยมันจะรวมสูตรเหมือนพวกแบบ K20 K24 อะไรอย่างเงี้ย NA ที่แบบแรงๆอ่ะ ซึ่งสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะอะไร เพราะต่างกันที่การใช้งานครับ การใช้งานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันว่าเอ้ยคนนี้เอาไปใช้แบบ เอาไป ขับในสนามนะ หรือว่าคนนี้ผมใช้บ้านก็ได้แต่ผมเป็นคนขับรอบสูงอะไรเงี้ย ซึ่งพอเราใช้ตัว 41 มาแล้ว เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่โอเค เรารู้สึกว่า 421 มันเติมเมื่อไหร่มันก็มาแล้วเนี่ย เปลี่ยนระยะเกียร์เนี่ยดูที่เกียร์ดิ เนี่ย เห็นไหม แม่งชิดกว่าเดิมเยอะ ลดโอกาสว่าวเพราะว่าแต่ก่อนอะว่าวแบบกระจาย เพราะว่าแท่นเดิมตรงนี้มันเป็นของ AE 92 เออก็มาทำแท่นตรงนี้ใหม่ วันนี้ก็ลองประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวรีวิวถ่ายภายนอกให้ดูนะครับว่าอะไรกันบ้างแต่เดี๋ยวเราก็ต้องมีไปทำอีกเยอะนะคันนี้ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับก็วางสปอนเซอร์ท่านใดที่สนใจอยากจะสปอนเซอร์อะไรกันครับ ได้หมดเลย เหลือเยอะดูดิโอ้โห ไปเรื่อย ผมบอกเลยผมไปเรื่อยนะฮะฝากกันไว้ด้วยกับน้องฟ้าลั่นแพนด้าคันนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ถึงละ